เห็นมึงทุกช็อตเลยไอ้เหี้ย ยินมา
มันแกไม่ใช่
เฮ้ย
ข้างทางข้างทางข้างทาง ข้างทาง
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งตื่นมา เออก็จะไปอ่า ทัศนศึกษานะครับทุกคน โคตรมึนเลยตอนนี้แม่ง เพิ่งตื่น ขอใส่รองเท้าแป๊บนึงนะครับ น่าจะตัดไปตอนที่ผมขึ้นรถเลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนขึ้นรถเลย
โอเค
จับห้ำหน่อยจับห้ำหน่อย เฮ้ย โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า ให้ตายเถอะพระเจ้าตอนนี้มันเอารองเท้าผมไปแล้ว ไอ้สัตว์ ให้ก่อน
ระมัดระวังทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
สำหรับข้อที่สองนะครับข้อที่สองเลยพื้นที่ด้านในมันกว้างแล้วด้านในมีพวกร้านอาหารอะไรต่างๆร้านเครื่องดื่มร้านขนมร้านของที่ระลึก
ลอง
อยากจะฝากน้องๆว่าเวลาเที่ยวชมในพื้นที่เนี่ยให้น้องเน้นย้ำในเรื่องของความสะอาดให้ทางเมืองโบราณนิดนึง พื้นที่ด้านในมีถังขยะเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะฝากน้องว่าเวลาซื้อของซื้อขนมซื้อเครื่องดื่มต่างๆแนะนำให้ทิ้งไว้ที่ขยะนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
รอเขานะ
นะครับอย่าทิ้งเกะกะนะข้อนี้ทำได้ไหมครับ อ่าในส่วนของพื้นที่ในวันนี้
ที่ไหนวะ
ไม่ได้ปั่นจักรยานมานานแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะแนะนำน้องว่า
ใช่ป่ะ
เราจะปั่นจักรยานโดยใช้แบบจักรยานแบบบ่อเดียวนะอันที่เป็นแบบบ่อซ้อนเนี่ยตัวนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ฟังเขาอธิบายก่อนนะครับ ฟังเขาอธิบาย
ซึ่งจะอยู่ที่คันละร้อยห้าสิบบาท
โอ้
แต่เชื่อว่าหลายๆคนปั่นจักรยานเป็นก่อนที่จะสอบถาม
แองกองน้อยห้า
จังหวะนี้นะฮะเรามาทัศนศึกษาที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะกูก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน เห็นมึงทุกช็อตเลยไอ้เหี้ย ยินมา
ดูที่ว่าวันนี้โดนสตรีมใครหรือเปล่านะ
ไอ้ยินนะ
ช็อตแม่งเลยสัตว์ ไอ้ตายเถอะพระเจ้าวันนี้ผมจะโดนสตรีมใครหรือเปล่า
ไป
นี่เราจะไปขอปั่นคนครับดูดิว่าผมจะโดนสตรีมใครหรือเปล่า ไป
กับ
ได้อยู่
ดูการว่ามันจะโดนสตีนใครหรือเปล่า ได้อยู่วะ
อืม ขยะขยะตามมาไอเวน
เห็นกลุ่มนั้นไหมเห็นกลุ่มนั้นไหม ผมจะปั่นมัน ใช่ผมรู้ป่ะคนพิการก็ปั่นได้เลยนะ เดี๋ยวรถมารถมา อุ้ยเหี้ยทีม
ชิบะละเออ
โอเคเราจะไปกินข้าวนะครับอืม
อืม
ผมไม่โดนสตีนใครเลยอ่ะไปตะกล้อง ปิด
แมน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  เชี่ยเจ็บไข่ไปสัตว์ ต้องเดินไปดูใกล้ๆนะครับ วิวแม่งได้ไว้อ่ะสุดๆเลย จักรยาน จ๊อบ เจ็บไข่ก็เจ็บนะ นั่นแหละ ขี่ปั่นคนนะ ขี่วนสักรอบหนึ่ง มันแหมขี่วนสักรอบหนึ่งทำไมหรอ อะไรไหมซอง
พุ่งไปไหนวะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย คนเหนื่อยดิ เอากินน้ำหน่อย กินน้ำหน่อย น้ำนี่เราตุนไว้นะ นู่นไง
ไป
มันมีชิงช้าใหญ่ๆอ่ะ
ไปไป เร็วๆเถอะ
อุ้ยกบ เฮ้ย
เราเราเราเพื่อนกันจักรจักรยาน
เฮ้ยมาฝรั่งตาแมวดำว่ะไม่ได้เห็นนานแล้ว
ไม่เอา แม่งแรงแรงแบบแรงเลย
อันนี้กี่บาทครับป้า
สิบบาท อันนี้เป็นอะไรนะกระเทียม อันนี้หมากฝรั่ง
เอาเอาตาแมวดำอ่ะผมชอบกิน ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย
หายากมากเลยนะ
จริง ไม่เจอแล้ว
ภาคยังไม่ขายเลยเห็นเห็นขายจะลูกอมอะไรก็ไม่รู้ กูยังไปไม่ถึงเลยยังไปไม่ถึง
ให้แบบฝรั่งนี้ไม่ได้เจอนานแล้วเอาด้วยเอาตากล้องถือต่อเลย
เฮ้ย
อืม
แม่งฝากกระเป๋าอีกของมึงก็มีอ่ะ
มาฝรั่งตานกแก้วสุด ไปแล้วกูส้นตีนคนต่อ
กดส้นตีนแล้วเกลียดคำกดส้นตีน
อืมอืม
อ่า
มันแกไม่ใช่
เฮ้ย ข้างทางข้างทางข้างทาง
ข้างทาง ตะกล้องเป็นไร
แต่กล้องลงข้างทาง
อะไร
ให้อาหารช้างครับ
ไอ้สองก็กลัว
<laughs>
ตองกลัวทำไมอ่ะ ตายนะตุกตาย
นี่ช้างตัวเป็นๆนะครับ เรามาป้อนอาหารช้าง
คล้ายๆนีมเลยอันนี้มาแพ้ ปั๊มช่วงหนึ่งดิ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
สอง
แดง
ประมาณ
แดงมือ แดงมือกูไปทำไม
เอา ก็ไม่ต้องกลัว เออ
เออ เดี๋ยวก็ให้อาหารช้าง <laughs>
บอกขอกล้วยหน่อย เอาไม่ต้องกลัวหรอก
หนึ่งสองสาม ตายละเอาอีกรูปไหมเอาอีกรูปไหม
ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยเรียนโดนช้างแดก
เสร็จละ
สองไว้ ไปดิป่ะป่ะ
ผิวมันเหมือนอะไรสักอย่าง
ไปแน่
หนึ่งสองสาม
มีลูกมันนะครับ อันนี้ตัวผู้หญิง ปั๊ม ปั๊มไม่ต้อง ไม่กัดไม่กัดไม่กัดไม่ต้องกัดไม่ต้องกลัว
ไอ้ตายเถอะ
ไอ้ปั๊มสัตว์ สองไปสองไปสอง
สองไปสองสองไป เนมสองไป
เฮ้ยสองไปสอง
เออไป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 กันหมดแล้วไป
ไป เร็วเร็ว
ไม่ต้องกลัว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวดูท่านท่านท่านสอง
เขาแดกไม่ได้ เขาแดกไม่ได้ตรงนี้ ก่อนคนไทยก่อนคนไทยก่อน
หนึ่งสองสาม หาแล้ว สองนิ้วสองนิ้ว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเลย
เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเอาแต่